คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับรายการนี้จัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับกด subscribe ติดตามไว้นะครับเพื่อที่ว่าเวลามีการอัปโหลดตอนใหม่ๆท่านจะรับการแจ้งด้วยความรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับสำหรับปัญหาที่น่าสนใจที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำละเมิดและก่อให้เกิดความเสียขึ้นมาแต่ขณะเดียวกันก็เป็นความผิดอาญาด้วยนะครับที่เรียกเป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาทั้งนี้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่มีการกระทำความผิดอาญา โดยมีผู้เสียหายเกิดขึ้นนะครับมันก็มักจะก่อให้เกิด เหตุของการละเมิดที่อาจจะก่อให้เกิดสิทธิในการเรียกร้องค่าเสียหายหรือว่าค่าสินไหมทดแทนได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิด มีคนอื่นที่อาจจะต้องมาร่วมรับผิดตรงนี้นะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของภาระในการพิสูจน์การกระทำนั้นในคดีแพ่งนะครับสำหรับประเด็นที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็จะเป็นกรณีที่ว่าถ้าลูกจ้างเนี่ยรับสารภาพในคดีอาญาว่าประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับนายจ้างจะพิสูจน์ในคดีแพ่งได้หรือไม่ว่าลูกจ้างไม่ได้กระทำโดยประมาทสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับนายแดงก็เป็นลูกจ้างของนายดำนะครับที่ทำหน้าที่ขับรถยนต์บรรทุกเพื่อไปขนส่งสินค้าให้กับลูกค้าของนายดำนะครับ อยู่มาวันหนึ่งนะครับนายแดงก็ขับรถไปในทางการที่จ้างเนี่ยแหละครับเพื่อไปส่งสินค้าให้แก่นายดำนะครับก็ปรากฏว่าไปเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกับนายเหลืองนะครับเป็นเหตุให้นายเหลืองเนี่ย ถึงแก่ความตายนะครับ ภรรยาของนายเหลืองก็เลยมาฟ้อง นายดำที่เป็นนายจ้างให้รับผิดชดใช้ค่าเสียหายหรือว่าค่าสินไหมทดแทนนะครับแต่ว่าก่อนที่เกิดคดีแพ่งเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็มีการดำเนินคดีอาญาไปก่อนแล้วนะครับซึ่งในคดีนั้นเนี่ยพนักงานอัยการก็ฟ้องนายแดงต่อศาลนะครับนายแดงก็ให้การรับสารภาพนะครับศาลก็พิพากษา ลงโทษจำคุกนายแดงหนึ่งปีปรับ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าโทษจำก็ให้รอไว้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่มีการฟ้องคดีแพ่งเรื่องนี้นะครับ คราวนี้พอมีการฟ้องในคดีแพ่งนะครับนายดำก็ให้การปฏิเสธแล้วครับว่า เหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะความประมาทของตัวในเหลืองเองที่เป็นผู้เสียชีวิตไม่ใช่เป็นความประมาทของนายแดงที่เป็นคนขับรถยนต์บรรทุกที่ว่านะครับก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งคราวนี้ในเรื่องของการพิสูจน์ การกระทำละเมิดนะครับในคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยมันก็มีหลักการที่บัญญัติไว้นะครับในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบหก นะครับว่าถ้ามีคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาในลักษณะเช่นนี้นะครับในการพิพากษาคดีส่วนแพ่งเนี่ยศาลจำต้องถือตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏในคำพิพากษาคดีส่วนอาญาไปด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นหลักการที่มาตรา สี่สิบหก เนี่ยวางไว้นะครับเพียงแต่ปัญหาของเรื่องนี้ก็คือว่าคนที่เป็นจำเลยในคดีแพ่งในคดีเรื่องนี้นะครับก็คือตัวนายดำ ซึ่งเป็นนายจ้างของนายแดงที่เป็นคนขับรถยนต์บรรทุกไปเฉี่ยวชนกับนายเหลืองอีกทอดหนึ่งนะครับไม่ได้เป็นตัวนายแดงเองนะครับก็เลยมีปัญหาขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย การที่นายดำให้การต่อสู้ในคดีแพ่งเรื่องนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย การ กระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากการประมาทของนายแดงนะครับทั้งๆที่ในคดีส่วนอาญาเนี่ย นายแดงซึ่งเป็นคนขับรถยนต์บรรทุกให้การรับสารภาพนะครับว่าตัวเองเนี่ยกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นก็คือนายเหลืองเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยนายดำจะสามารถพิสูจน์ในลักษณะที่เรียกได้ว่าตรงกันข้ามกับที่นายแดงให้การรับสารภาพไว้เนี่ยได้หรือไม่ในคดีแพ่งนะครับ ซึ่งหลักการในมาตรา สี่สิบหก ที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ก็คงพอจะบอกได้ว่ามันเป็นหลักการที่กฎหมายวางไว้ก็จริงแต่ว่าที่ศาลต้องผูกพัน ตามคำพิพากษาในคดีส่วนแพ่งโดยถือตามข้อเท็จจริงในคดีส่วนอาญาเนี่ย มันต้องเป็นกรณีที่ว่าต้องเป็นคู่ความเดียวกันด้วยนะครับแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยตัวนายดำที่เป็นจำเลยในคดีแพ่งเนี่ยไม่ได้เป็นคู่ความในคดีส่วนอาญาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่อาจถือตามข้อเท็จจริงในคดีส่วนอาญาเนี่ยมาผูกพันนายดำไม่ให้นำสืบหรือพิสูจน์เป็นอย่างอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นพอนายดำไม่ผูกพันตามข้อเท็จจริงในส่วนอาญาอย่างที่ว่ามาแล้วนะครับนายดำนะฮะนายจ้างนะครับก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะความประมาทของนายเหลือง ก็ได้นะครับซึ่งถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตอนที่มันเกิดขึ้นในคดีส่วนอาญาเนี่ยด้วยความที่นายดำไม่ได้เป็นคู่ความนายดำก็ย่อมไม่มีโอกาสที่จะไปต่อสู้โต้แย้งคัดค้านสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในคดีส่วนอาญานะครับเพราะฉะนั้นพอไม่มีโอกาสโต้แย้งคัดค้านที่ว่านะครับก็เลยเป็นที่มาว่าก็ให้โอกาสนายดำในการที่จะสามารถต่อสู้โต้แย้งคัดค้านได้ในคดีส่วนแพ่งนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับก็คงพอจะ สรุปได้ในกรณีอย่างนี้นะครับว่าแม้ลูกจ้างที่ถูกอ้างว่ากระทำละเมิดเนี่ยนะครับจะให้การรับสารภาพไว้ในคดีอาญาว่าตนเองเนี่ยกระทำโดยประมาทนะครับแต่ในคดีแพ่งนะครับที่ฟ้องนายจ้างของบุคคลดังกล่าวเนี่ยนายจ้างก็ยังมีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าความจริงแล้วเนี่ยเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเพราะความประมาทของบุคคลอื่นไม่ได้เป็นเกิดจากความประมาทของลูกจ้างของตัวเองทั้งที่ให้การรับสารภาพไว้ก็ได้นะครับเพราะว่านายจ้างไม่ผูกพันตามข้อเท็จจริงในคดีส่วนอาญาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบหก นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งห้าสองสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก็เป็นครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend